เปิดแล้ว เนี่ยอย่างนี้นะ นี่ป้อนได้แล้ว
งานล้วงนี่คือถนัดใช่ไหม
ใช่ นะมัมมัมครับลูก <laughs> สั่นหนักมากอะ สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double Two และตอนนี้ทูก็มาอยู่ฟาร์มนกแก้วทุกคนซึ่งเป็นฟาร์มของเพื่อนทูเองที่ทูมาวันนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่าทูอยากเรียนรู้อยากรู้ว่าพนักงานในฟาร์มเนี่ยการดูแลนกแก้วเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างทูก็เลยขอเพื่อนมาขอเป็นพนักงาน1วันถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเจอเจ้าของฟาร์มเลยนั่นก็คือประธานบริษัทฟาร์มนกแก้วของเรา
สวัสดีครับจริงๆผมเป็นท่านประธานนะครับ
โอ้ท่านประธานเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผมเต้นะครับเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่ทูไปแล้ว
ซึ่งนกแก้วของเต้ก็คือจะเป็น
น้องเปโกะที่เป็นตัวหลัก African Grey
African Grey นั่นเองทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งมากคือ
นะครับ
African Grey ทุกคนก็จะรู้ว่าค่อนข้างอินดี้เนาะ
ใช่ครับ
อินดี้ไหม
โอ้สุดๆเลย
แล้วหลุดไหม
อืม <laughs> อย่าให้พูดดีกว่า
เคยมีใช่ไหม
เคยมี
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ไปเที่ยวนอกบ้านหนึ่งวัน
อยากถามก่อนว่าฟาร์มนี้เปิดนานหรือยัง
จริงๆเต้เพิ่งเปิดฟาร์มได้ยังไม่ถึงปีนะครับตอนนี้ก็ยังมีพี่ๆพนักงาน2-3คนช่วยกันดูแลกันเองอยู่พอดีเลยพี่ทูมาเนี่ยเต้ก็จะได้แรงมาช่วยอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้
อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วในฟาร์มแบบนกเยอะๆอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันไงบ้าง
โอ้ยเยอะแยะเลยครับพี่ดูกิจกรรมวันนี้แน่นเอียดแน่นอน
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ เชิญเลยครับพี่ทู
โอ้โห
เยอะไหม
เยอะมาก
โอ้จะทำไหวไหมวันนี้
<laughs> น่าจะมั้ง <laughs> งานแรกคืออะไรเต้
น่าจะไหวนะ <laughs> อ๋อเบาๆก่อนนะครับพี่ทู
อะไร
นี่เลยครับ
โห กวาดพื้น
ถูกต้อง ที่นี่การทำความสะอาดพื้นน้องต้องเป็นงานหลักๆของที่นี่เลยนะครับต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลา
ใช้แรงงาน ต้องรักษาความสะอาด
ใช่แล้ว
อันดับหนึ่งเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าลุย เริ่มจากซอยแรกก่อนมีซอยด้วยนะ โห โอ้โห ดูดิ มา สบายอยู่แล้ว โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย กวาดสะอาดหมดจด เสร็จแล้วเต้
ครับผม
ต่อไปทำอะไร
นี่เลยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพอดีตอนนี้เป็นตอนบ่ายปกติเต้ก็จะให้อาหารสดน้องตอนเช้าแล้วตอนบ่ายเต้ก็จะให้เป็นเมล็ดธัญพืช
คือ โอ
นะครั้บวันนี้ก็จะให้พี่ทูเป็นคนให้นี่คือถังเมล็ดธัญพืชที่เต้ผสมไว้แล้วนะครับ1ถ้วยพอ
เมล็ดธัญพืช โอเค
นะใส่ไปอย่างนี้เลย
อ๋อ
โอเค
โอเคสบายมากง่ายๆ มา แล้วก็ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารให้เด็กๆแล้ว กรงแรกก่อนเลย เชิญค่ะมาแล้วค่ะอาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เปิดไม่ออก เต้เปิดไม่ออก เปิดไม่ออกอะกรงเนี้ย
อะไรนะ
เปิดไม่ออก
โอ้โห นี่ไง
อ๋อโอเค ต้องใช้ความรุนแรงนิดนึง
ตายแล้วแรงไม่พอนะเนี่ย
<laughs> กรงสุดท้ายมา มาลูก โอเคเสร็จแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ
เชิญเลยครับพอดีวันนี้เรามีน้องตัวใหม่ที่เต้เพิ่งป้อนแล้วน้องโตแล้วตอนนี้ก็จะปล่อยน้องเข้าอยู่ในกรงใหญ่นะครับเพื่อรอทำพันธุ์ต่อไป
โอ้ โอเคก็คือ
ก่อนหน้าที่เราจะไปปล่อยน้องเนี่ยพี่ทูก็ต้องทำความสะอาดอีกแล้วนะครับผม
ทำความสะอาด โอเคงั้นลุย โอ้โห กรงใหญ่ขนาดนี้เต้ จะเอานกอะไรเข้ามาเนี่ย
นกที่จะมาอยู่กรงนี้นะครับเป็นน้องบูโกลนะครับชื่อว่ายูริ
โอ้
ใช
บูโกนั่นเองไม่น่ากรงใหญ่มาก
่ อย่าให้เหลือขยะเลยนะพี่ทูไม่งั้นน้องกินเข้าไปน้องจะไม่สบายนะ
โอเคได้เลยจัดไป เสร็จแล้วสะอาดเอี่ยมพร้อมไปรับน้องมาอยู่ห้องใหม่ได้แล้วไปกันเลยไปเร็ว ก่อนที่ทูจะลงไปรับน้องขึ้นมาเนี่ยถามนิดนึงว่าทั้งหมดเนี่ยบนชั้นเนี้ยนกกี่ตัว
โอ้ก็ถ้านกเล็กก็จะเป็นที่พี่ทูไปทำความสะอาดเมื่อกี้มีอยู่ประมาณ100 กว่าตัวนะตอนนี้นะครับส่วนนกกลางถึงนกใหญ่เนี่ยยังมีไม่เยอะแต่ก็จะแบ่งไว้โซนทางนี้แล้วก็ห้องที่พี่ทูไปทำความสะอาดเมื่อกี้ก็จะเป็นของนกใหญ่มีอยู่ประมาณ 7-8 กรงนะครับ
อ๋อ 7 ถึง 8 กรง
ใช่แล้ว
เยอะมากแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคู่ๆด้วยนะถ้าพี่เห็น
ใช่เป็นคู่ๆมาครับผม
ใช่ไหม เอาไว้เรามาขโมยไข่ฟาร์มเต้กันดีกว่าทุกคน
โอ้ <laughs> ต้องรักษาความปลอดภัยอีกแล้วเนี่ย
ต้องลองดีๆนะ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวลงไปรับน้องกันเลยดีกว่าไป
ได้เลยครับ นี่แหละน้องยูริที่เต้พูดถึงเมื่อกี้
อันนี้น้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
น้องเป็นผู้หญิงครับอายุประมาณ6เดือนแล้วตอนนี้น้อง้โตจนอยู่กรงเล็กๆแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องให้น้องขยับตัวบ้างจะได้ออกกำลังกาย
โอ โอ้ โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไงอ่ะ
ก็ต้องเป็นเต้แล้วมั้งที่ต้องจับเนาะ
ใช่
ลิมาเร็ว เก่งมากค่ะ
เห็นไหมคะโชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อยโอ้โห
นี่เลย
น้องตัวใหญ่มากเลยทุกคน ดื้อไหมคะดื้อไหมตัวนี้
สุดๆเลยครับ
ดื้อสุดๆเลยจับบ้างได้ไหมอ่ะ
จะให้จับหรือเปล่าเนาะ โอ้โหโอ้โห
ขอจับโอ้กลางปีกบางโอ้ โอ้ จับเฉยๆลูกขอจับหน่อยนะขอจับปีกหน่อยโอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคโอเค
โอ้ไม่เอาไม่เอา ไปงั้นเราพาน้องไปอยู่กรงใหม่กันนะครับ
ไป บาย
อ้าวยูริอยู่ห้องใหม่นะนี่ปะทูทำความสะอาดห้องให้หนูแล้วเนี่ย โอเคไหมโอ้ไม่ยอมเลยเอาละนะ
จะเล่นจะเล่น
เอาเลยนะ
ไปเลย
1 2 3ไป
โอ้
เรียบร้อยนะครับผม
กรงใหญ่สบายใจใช่ไหมลูก กรงใหญ่มากเลย ต่อไปงานอะไรเต้
นี่เลยครับพี่ทู ชะแดง
คืออะไรอะให้ล้าง
นี่เลยไม่ใช่ เราไปล้วงลูกนกกัน
โอ้ยมีลูกนกด้วย
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องล้วงอะเต้
นกที่เราจะล้วงเนี่ยเป็นนกคิมสันเนาะก็ลูกเขาออกมาเยอะเกินไปตอนนี้มีบางตัวที่เขาโตแล้วถึงอายุแล้วกลัวพ่อแม่เขาจะเลี้ยงไม่ไหวก็เลยจะช่วยล้วงออกมาป้อน
โอ้
นะครับช่วยพ่อแม่เขาเลี้ยง
มา
ได้เลย
พร้อมพร้อมมา
ไป
ทำไงอะ
ทางนี้เลยครับ นี่กรงนี้นะครับผมก่อนที่เราจะล้วงเราก็ต้องเคาะบอกพ่อแม่เขาก่อน
ก๊อกก๊อกก๊อก
เขาก็จะหนีออกไปเนาะนี่เลย
โอ้โหให้ทุกคนมาดู ว้าวเยอะมากเลย
ใช่เราก็จะล้วงลูกนกที่มีขนเทาๆออกมาแล้วหรือลืมตาแล้วออกมาป้อนนะครับ
โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ล้วงให้
มา ได้เดี๋ยวเต้ถือให้
ขนเทาๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยเห็นนะ นี่ป้อนได้แล้ว
ป้อนได้แล้ว
งานล้วงนี่คือถนัดใช่ไหม
ใช่ <laughs> พี่ชอบไหนตัวไหนอีก
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
ได้เลย
นี่ตัวนี้ อันนี้คือคิมสันนะทุกคน แล้วก็อันนี้3ตัวนะ
ใช่แล้ว
โอเคน้องนั้นคือเด็กๆก็ให้พ่อแม่ป้อนไปก่อนเนาะ
ใช่ครับเพราะเขายังไม่โตพอที่จะออกมาอยู่โลกภายนอก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปป้อนนกกันดีกว่า อ่ะปิดยังล็อกยัง และตอนนี้เราก็มาถึงห้องป้อนลูกป้อนของเต้นะซึ่งตอนนี้เต้กำลังเขียนประวัติใช่ไหมเต้
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมกำลังทำประวัติน้องอยู่นะครับ
เวลาล้วงมาเสร็จแล้วอะเราก็จะเขียนประวัติว่าเราล้วงวันไหนน้องอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะทุกคนซึ่งตอนนี้คือชอบมากเลยอะลูกนกอะเป็นอะไรที่ชอบชอบดูสิตาเป๋วเหววเลย แล้วเราก็ทำการแปะที่ถ้วยแล้วถ้าสมมุติว่าเอาเข้าตู้กกแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าน้องสลับถ้วยกันทำไงอะติ
ใช่ครับผม ก็ปกติก็จะแยกโซนดูกันอยู่แล้วพอออกจากกล่องปุ๊บเราก็จะมีคนคอยดูอยู่ตลอดเวลาถ้าออกปุ๊บเขาก็จะจำน้องได้เอากลับมาอยู่ถ้วยเดิม
อ๋อ มีคนคอยดูแลตลอด
ใช่ครับ
24 ชั่วโมงเลยไหม
24 ชั่วโมงครับ
โอ้เดี๋ยววันไหนเรามาอยู่1 วัน 1 คืนที่ฟาร์มเต้ดีไหมทุกคน ใครอยากให้พี่ทูมาทำคลิปเกี่ยวกับอยู่ฟาร์มเต้24 ชั่วโมงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนได้ไหมเต้
ได้ครับผม
เสร็จแล้วก็เรียงเนาะจะเป็น1 2 3ก็คือ
ถูกต้องครับ
ไล่ความโตกลางเล็ก
ใช่แล้วต่อไปเราก็ต้องเอาน้องเข้าตู้กบกันนะครับ
โอเคครับ
ไปเลย
อุณหภูมิปกติเท่าไหร่อะเต้
ตอนนี้เต้เซตไว้ 32.5 ถึง 33 ครับ
อ๋อ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
เหมือนพี่จะเห็นว่างานต่อไปพี่เป็นอะไรเลยอะ
ใช่แล้วเดาออกเลยนี่เลยครับผม
ทุกคนดูสิ ก็คือ ต้องป้อนเด็กพวกนี้ใช่ไหมเต้ถึงเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วถึงเวลาป้อนน้องแล้วนะครับ
ดูน้องหิวมาก
ประท้วงกันใหญ่เลยดูสิ
อันนี้คือนกแก้ว
ซันคอนัวครับผมอันนี้
โอ้อายุประมาณเท่าไหร่ตัวนี้ไซส์นี้
ตัวนี้ประมาณ3 อาทิตย์ได้ละ
3 อาทิตย์
3-4 อาทิตย์แล้ว
โอ้โห แต่ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนแล้วก็เยอะมากด้วยถ้าอย่างนั้นไม่รีรอนะฮะเราไปเริ่มกันเลย
ครับผม
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ นี่คือทูต้องป้อนหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ครับผม
มันเยอะมากเลยนะ
เยอะครับในนี้ก็22 ตัว
คราวนี้ถึงความสนุกแล้วสิงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารรอแล้วกันเนาะ โอเค อาหารพร้อมแล้วเด็กๆใครอยากกินก่อนคนแรกยกปีกขึ้น ยกปีกขึ้นเร็ว เร็วตัวไหนแล้วโอ้โหโอ้โหท่าทางจะทุกตัวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา เอาตัวไหนก่อนตัวนี้นะมา นี่มาเลย นะมัมมัมครับลูก <laughs> สั่นหนักมากอะ
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
ใส่ถ่านกี่ก้อนลูก เนี่ย ตุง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  นี่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะคะอิ่มแล้วตัวต่อไป ก่อนที่เราจะป้อนตัวถัดไปเราก็ล้างน้ำร้อนหน่อยนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้คือพี่บอกเลยว่าพี่ happy มากมีความสุขมากมาอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้มืดแล้ว
<laughs>
ก็มาป่วนเนาะมาป่วนไหม
ไม่ป่วนมาช่วยงานเต้ไง
เหมือนมาช่วยใช่ไหม
มาช่วยงานมาช่วยงาน
คือยังไงต้องขอขอบคุณน้องเต้ด้วยนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวไว้วันหลังมาช่วยหรือมาป่วนก็ไม่รู้มาช่วยอีก
โอ้ได้ครับยินดีที่สุดเลยครับพี่ทู ได้รอมันเต็มระบบกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ทูมารีวิวแบบ full option อีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วฟาร์มน้องเต้จะเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยทุกคนซึ่งเดี๋ยววันนั้นจะมารีวิวแบบเต็ม
ใช่แล้ว
steam เลยทุกคนมารีวิวฟาร์มเต้แบบเต็มทุกซอกทุกมุมเลย
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ทูขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามทูโดยการกดกระดิ่งด้วยนะ ไปก่อนแล้ววันนี้เดี๋ยวจะแอบขโมยลูกนกซันคอนัวของเต้ไป เต้ไม่รู้หรอกไปเถอะพี่จอยเงียบๆนะ
Wow.